ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เรามา solo rank กันอีกเช่นเคยนะครับ ฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น Yue นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ Yue นะฮะ ก็เป็น mid lane อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเล่นเนาะ เมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะตัวมัน โดน nerf มาบ่อยนะครับ แล้วก็การวาง skill 1-2 เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่โจมตีระยะไกลนั่นเองนะฮะ ก็เลย บังคับทิศทางได้ยากนะครับสำหรับตัว Yue นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูในเกมได้เลยครับผม ดับตัวของเราตอนนี้ก็จะมีสลิม กิลเดอร์ คิวเลน และก็ ลูอี้นะครับ โอเค ดูเหมือนว่าเลนล่างมีประเด็นเนาะ กิลเดอร์เป็น offlane นะตอนนี้ แล้วช็อตนี้ผมมาแล้วยังไง โอ้ไปหนึ่งครับ โอ้โห กิลเดอร์ flick ไปผิดทางเนาะเมื่อกี้ เสียดาย ถ้า flick โดนนะเมื่อกี้น่าจะได้ first blood เนาะ โอเค ไม่เป็นไรเรามาเคลียร์กลางเลนเราก่อนดีกว่า แล้วคิวเลนยังไง โอเค ไม่มีอะไรนะเลนกลางงั้นเราขึ้นไปบนเลยละกัน โอเค ผมมาแล้ว แล้วไงครับช็อตนี้ดูเหมือนว่าป่าฝั่งนู้นก็มาด้วยเหมือนกันเนาะ คิวเลนดักอยู่ในป่าฝั่งขวา ยังไงคิกซี่ โดนไปแล้วนะครับ แล้วคิวเลนดูเหมือนว่าจะเล่นต่อเนาะ เดี๋ยวเราห่วงตังเนาะเรามาเคลียร์เลนก่อน <laughs> เราก็ต้องมีเงินเหมือนกันเนาะ แล้วมังกรตัวนี้ใครได้นะครับ โอ้ฝั่งนู้นไวโอเลตโอ้โห นิดเดียว เนี่ยครับ คนดู มันค่อนข้างที่จะ control ยากนะครับสำหรับ skill ของ Yue นะ แล้วก็ได้ไวโอเลตไปเมื่อกี้ก็โดนลิงทุบตายไปเหมือนกัน แล้วตามด้วยลูอี้ล้มด้วยนะครับ สลิมยืนนิ่งแล้วก็โดนไปเหมือนกันนะครับ ส่วนกิวเลนก็เข้าไปมั่วจังหวะนี้ยังไง โอเค เกิดมาแล้วนะ กิลเดอร์ยังไงรอดป่ะนั่นน่ะ ไม่น่ารอด โอเค เฮ้ย แล้วไอริยังไง โหมากันเยอะนะครับ แต่เราต้องเคลียร์เลนเราก่อนนะ
I was born to rule. This is my destiny and my burden.
มาแล้วยังไงยืนนิ่งยังไง
Uh-huh.
โอ้นิดเดียว
Just as I expect.
คิกซี่อยู่ไหน ไม่เห็นคิกซี่อ่อนเห็นแล้วเจอแล้ว
Deadly precision!
แล้วกิวเลนยังไงโอเค ไม่ได้ Dark Slayer เนาะ ไอ้ลิงยังไง
Blade!
ฟิกเล่นจอนนี้โอ้โหนิดเดียวไม่โดนนะ ครับ
I command you to forget what just happened.
ดูเหมือนว่าลุย จะเรียกนะแต่เราไม่ไปนะครับ
Means nothing to me.
แล้วคิกซี่ยังไงยกโอ้โห นิดเดียว อุ้ยไม่ล้มว่ะ แล้วเลนบนยังไงครับ ขึ้นบ้านได้ไหม ยังไงวะเลดไอ้ลิงยังไง ราชาวานอนเหรอตา ไม่พลาดรอบสองหรอเพื่อน
I was born to rule.
ยังไง ครับช็อตนี้
This is my destiny and my burden.
แล้วเลน ไหนวะเลนล่างโดนเหรอ เมื่อกี้ไม่ได้ดูแมปเนาะ
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
อ๋อน่า จะเลนบนนะเมื่อ กี้
It is but an open wound surrounded by sharks.
แล้วมั่วทั่วตัวหลิงกันหมดแล้วเนี่ย แล้วคิกซี่ยังไง แหมกะจะยกเราให้ได้เลยเนาะ
Go unheard. Treasures go unseen.
อ๋อแล้วยังไงครับคิวเลนได้ไวโอเลตไปนะแล้วลิงยังไง
สวัสดีครับ
หลงป่าเหรอ <laughs> นี่เขาตีบังกรนะ แล้วโอ้โห skill เดียว โอ้ โห nerf เตอะ แล้วผมมาแล้วนะครับช็อตนี้ไอริรู้นะเมื่อกี้ น่าจะอยู่แถวนี้ไม่อยู่แฮะ ไอ้ โอ้นี่เดียว
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
เอามาแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห
Cause
นะเริ่มใหม่ป้อมก็แตกแล้วเหมือนกัน เล่นยากนะตานี้
Bone?
หรือดับตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันตานี้นะครับ โอ้โห
I seek heroes of the land.
โคต รได้เปรียบ ดูดับดิ
Join my cause.
<laughs> แล้วคิกซี่โอ้โห
Bone shard!
นี่ก็ได้
You're not
แล้วยังไง นี่ก็ได้มงกุฎเวทนะเมื่อกี้นะน่าจะล้ม เรือเราได้ได้ยังวะ
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous. It is but an open wound surrounded by sharks.
เกมเราสู้ไม่ได้เลยนะ แล้วไวโอเลตยังไงฟิกเล่นโดนไปดิ แล้วสลิมโดดไป <laughs> โอ้โห ดีนะมีลูอี้ไม่มีเมื่อกี้น่าจะล้มอ่ะ
Happened.
แล้วยังไงกราฟ ยังไงกราฟเอาโดนกิกซี่ไปนะ ช็อตนี้เราไม่ได้ตั้งใจนะเจม อย่า nerf เลยนะ แล้วมาไฟกันที่เลนทักยังไง โอ้ยถึงหลังแบบนี้ไม่น่าไหว โอ้ย รั่ว แล้วเหลือผมคนเดียว โอ้ยหายหมด จังหวะเมื่อกี้มันเล่นกันไม่พร้อมมันนะครับ เพราะว่ากิลเดอร์เมื่อกี้น่าจะไป ด้อมๆมองๆอยู่แหละแต่อยู่ๆพี่แกก็เข้าไปตัวเดียวเลย แล้วทีนี้เพื่อนมันตามไม่ทันเนาะ ก็เลยเนี่ย เหตุการณ์ก็แบบเนี้ย <laughs> โอ้ยจะยังไงครับเนี่ย
Uh-huh. Just as I
แล้วไวโอเลตยืนแบบนี้ก็โดนไปดิครับ
You're not worthy.
แล้วต้องมาเคลียร์มันม่วงแบบนี้โอ้โห แล้วเพื่อนขึ้นบนหมดโอ้โหกลางแตกกันบ้างเนี่ย หายหมดป้อม ก็ป้อมนอกแตกหมดแล้วเนาะเหลือแต่
This is my destiny and my burden.
ปลาเหล็กในเนาะ แต่ก็ กลางก็ใกล้แตกแล้วเหมือนกันโอ้โห แล้วยังไงลิงอยู่ใน ป่า ฟ้า เนาะ
Forget what just happened.
แล้วเราเปลี่ยนจากสมุดเขียวเป็นแข็งดีกว่าเนาะแล้วก็เซตตายเกิด ตอนนี้เราไม่เน้น damage ละ <laughs> เน้นเอาตัวรอดดีกว่าแล้วเข้ามาไฟกันอีกแล้วยังไง โอ้โหไวโอเลตล้มเลย แต่เราต้องปล่อยนะแล้วไอลิยังไง ยังไงตัวที่จะโดน nerf โอ้โห เอาแหละยังเล่นได้อยู่ตอนนี้ โอ้ แล้วนิดเดียว ไม่โดนนะเมื่อกี้ แล้วยังไง อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่นะ
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
<laughs> ดูเหมือนว่าจะรู้นะว่า เมื่อกี้น่าจะโดนไปเหมือนกัน <laughs> เลยเปลี่ยนไปวาร์ปที่อื่นดีกว่า
It is but an open room surrounded by sharks.
<laughs> เอ้ย นั้นเราก็ตัด buff ฟ้าเลยแล้วกันนะ คิวลินก็ไม่ค่อยใช้เหมือนกันนะ buff ฟ้า ช่วงนี้เราต้องเอาก่อนนะ แล้วคิวลินเข้าไปเดี่ยวแบบนั้น โอ้ไม่โดน โจมตีอะไรอะเพื่อน เอ้ย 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 ยิง โอ้โห โดนปิด โอ้โห งัว อะไรวะเนี่ย โอ้โห แตกดิ เรียบร้อยครับ แพ้เลยบ้าเนี่ย ไม่ไหวนะ ตอนนี้ตัวยืนไม่มีแล้วก็เล่นกันไม่รู้อะไร <laughs> โอ้ ยิ่งสำคัญเนี่ย offlane เนี่ย ตัวปัญหาเลย ตานี้ หยิบมาไม่ดู แล้วก็น่าจะไม่รอดครับ โอเค โอเค เกิดมาก็ไม่ทันเนาะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ solo rank นะวันนี้ โอเค เราก็ตามระเบียบครับ เจอกับทีมลอดดาวเนาะ <laughs> โอ้โห เล่นแบบนี้ ถ้าว่าเจอกับ offlane แบบนี้น่าจะจูฉาดนิดนึง โอ้โห ดู damage ที่ผมสร้างเลย โอ้40กว่า <laughs> โอ้โห ตายละ ตานี้ โอเค ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไว้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เผื่อมีคลิปใหม่ลงคุณก็จะไม่พลาดในการรับชมคลิปเป็นคนแรกนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า คลิปนี้จะเป็นลงแล้ว ผมก็น่าจะลงแหละ <laughs> โอเค บ๊ายบาย